ค่ะยายป่าบอกว่า สวัสดีค่ะ หมอเก่ง Channel วางสิดู
เอาได้ไหนก่อน
สวัสดีค่ะ หมอเก่ง Channel
โอ้โห
บอก
สวัสดีค่ะ หมอเก่ง Channel
เอาเริ่มได้ค่ะอืมรายงานตัวก่อน หนูชื่อ
ค่ะดิฉันชื่อนางหนูเรียมคำโนน เป็นประธานกลุ่มไข่เค็มพอกเสริมไอโอดีนบ้านด่านมนค่ะ
ตำบลหยัง
ตำบลนิคมคำสร้อยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านด่านมนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านด่านมนค่ะ
เมื่อนี้ อาอาเว่าไม่ยังสิเว่าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง
ค่ะ บ้านด่านมนของดีบ้านด่านมนคือ ผลิตภัณฑ์ที่ดีเด่นก็คือไข่เค็มพอกเสริมไอโอดีนบ้านด่านมนค่ะ
วันนี้เราจะพาไปชม
วันนี้เราจะพาไปชมการทำไข่เค็มของบ้านด่านมน
อ่าไข่เค็มเสริมไอโอดีนเนาะ
ค่ะไข่เค็มเสริมไอโอดีนสินค้าห้าดาวค่ะ
สินค้ากี่ดาวคะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เราไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะ
ใจเย็นๆเถอะนะ อันนี้เป็นขั้นตอนใดนี่
ขั้นตอนปั้น
เขาเขาเริ่มเขาเริ่มจากใสคะ
เริ่มจากล้างไข่ล้างแล้วหั่น
อ๋อ ตอนแรกเลยคือล้างไข่ก่อน
จ้าทำความสะอาดไข่
เตรียม
นี่คือไข่
วัตถุดิบอุปกรณ์
เอาหน้านี้ตั้งแต่แก่คุณมัน
ไข่เป็ดเนาะ
ไข่เป็ด
ไข่ไก่เฮ็ดได้บ่
บอ
ค่ะ
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดไข่ไก่
มันแบบผิวบางกัดเปลือกบาง
มัน
อ๋อมันมีข้อจำกัดว่า
มันสิเน่า
ถ้าเป็นไข่ไก่น่ะ เปลือกมันจะบางบ่
รูขุมขนมันจะ
จ้า
อ
ที มันจะไม่เข้า
ื ม ผิวมันทีความเข้มเลยบอกเข้าไป
ค่ะ
อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เอาไข่ไก่ไปทำไข่เค็ม
ค่ะ
อ่ะถ้าเริ่มจาก อันนี้ยังดิน
แกบ
แกบ แกบเผาบ่คะ
แกบดำแกบเผา
แกบเผาแกบดำ
แกบเผากับแล้วก็เอาใส่หยัง
บอ
แกบซื้อๆมาใส่อันนี้ ใส่กับดินตัวนั้น
เพื่อทำให้ไข่กระชับ
เดี๋ยวนะอืม อัน
พอกดินจอมปลวกแล้ว
ววัสดุมันอาจจะมี แกบ
เอา
มีดิน
แกบเผาอะไรอย่างนั่น
มีจอมปลวก
ดินจอมปลวกกับเกลือไอโอดีน
ต้องเป็นดินจอมปลวกบ่
มาอีก
จ้า
ดินโพน
อืม ดินจอมปลวกดินโพนกับเกลือไอโอดีนบ่
จ้า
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 มันมีอัตราส่วนไหมคะว่า
ค่ะ
ดินเท่าใด
จ้า
เกลือเท่าใด
ตามส่วน
ดินสาม
เกลือหนึ่ง
ดินสามเกลือหนึ่ง แกบเดะ
ไม่จำกัด
เก็บแล้วแต่ความเหมาะสมนี่ปั้น
ตามความเหมาะสม
แกบ <laughs> ตามความเหมาะสม เอามันกาบ่ได้เตะ
อาจารย์ตูดเข้ามาสิ
บ่ค่ะมีแต่เอาพอกอย่างเดียวบ่ได้
จ้าบ่ได้ ปั้น
อืมอ๋อ
แก
ตูด
แกบ อัน อันนี้คือแกบล้วนๆมันบ่
หมอสำคัญแก่
ตูดมาตูดมาเนี่ยมามาอีก
บ่คะ
แกเงี้ยไหม
อัน อันนี้คือแกบล้วนๆมันบ่ที่เผามันนี่
แกบล้วน
จ้า
อ๋อ คือเขาเอาไข่นี่มา เอามาโอบ เอาดินมาโอบ แล้วก็เอาแกบมาโอบแกบอีกรอบนึงนี่แม่นบ่คะ
จ้า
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 อืมขั้นตอนการผลิตเนาะ
แล้วก็เจ็บเขาในถัง
อืม อันนี้เขาเขาล่างไข่แล้วเขาก็เอามาโอบโอบดิน
มันไม่ถึงขั้นตอน
ดินกับเกลือ แล้วก็เอามาโอบแกบเผาอีกทีนึง
ดินน่ะ เก็บเผา
อืม
ๆแล้วก็มาใส่ถังไว้
แล้วก็เอามาใส่ถัง
นี่ถังถังนี่
เสร็จแล้วก็เอามาใส่ถัง
ไม่ให้โดนแดดโดนลม
ปึ๊บ เอาใส่เอาใส่ไปโดนไปไหนคะ จึงสามารถเอาไปกินได้
อันนี้ ฝาปิด
ยี่สิบวันเป็นไข่ดาวค่ะ
ถ้ายี่สิบวัน
โอ้สิบสิบวันเป็นไข่ดาวยี่สิบวันเป็นไข่เค็ม
เออสิบวัน
สิบวันเป็นไข่ดาวยี่สิบวันเป็นไข่เค็ม
ดาว ไข่เค็ม ไม่ให้โดนแดดโดนลมเก็บได้สองเดือน
อืมห้ามโดนแดดโดนลม พอเอาดินโอบแล้วเขาก็เอามาใส่ในถังเนาะค่ะเนาะใส่ในถังแบบนี้แล้วก็ปิดฝาไว้
ใส่ในถัง
นี่คือขั้นตอนการทำไข่เค็มนะจ๊ะ นี่เป็นไข่เค็มของแม่กลุ่มแม่บ้านบ้านด่านมนตำบลอะไรคะยายเพชร
ตำบลนิคมคำสร้อยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารค่ะ
อืม
ไปหาคน
เอาเว่าเรื่องดินจอมโพนยายเป้า
จ้า
เว่าเรื่องดินจอมโพน
เอาเป็นหยังจังเอาดินจอมปลวกมาเฮ็ดติ
อืม เป็นหยังคือบ่เอาดินทั่วไป
มันนั่นดินจอมปลวกนี่ปลวกน่ะมันสิว่าเอาดินที่มีสารพิษมาเฮ็ดรังแหนะ
อ๋อ
คุณหมอหมายความความมาแบบนี้นะ
อืม
แล้วก็ไข่เฮาก็ต้องสิปลอดสาร
เห็นบ่ตอนนั้นเขายังหากินนางโกะนั่นเอง
อ๋อ ที่เขากินนั่งปวกนั่งหยังนะบอก
นั่นล่ะ
เพราะว่าปวกมันบอกเอาอันสารพิษมาเฮ็ดห้าง
จ้ะ
อ๋อ เป็นภูมิปัญญาได้นี่
คุณปัญญาค่ะ
เป็นภูมิปัญญาว่าเป็นดินที่ปลอดภัย
ดินที่ปลอดสาร
อืม มีมีสาระสำคัญเกี่ยวกับไข่เข้มสิลองให้ฟังอีกบ่เว้า
ว่าไงประเภท
ว่าแม่ว่าแม่ มีสาระสำคัญบ่ที่อาจจะไม่รู้คนอื่นบ่ฮู้เด้เฮาฮู้เฮาเป็นเจ้าของกิจการ
ไข่เข้มของของกลุ่มบัตรละมุนนี่สิแตกต่างจากคือตรงที่ว่าเฮาสิเอาดินกระปอกมาเฮ็ดปวกสิบ่เอาน้ำดินที่มีสารพิษมาเฮ็ด
บ่ บ่คือบ่คือไข่เค็มทั่วไปนะ
เฮ็ดทางอะนะ
อ๋ออันนี้คือข้อแตกต่างเนาะ
ไข่เค็ม
จ้ะ
ข้อแตกต่าง
แล้วก็
เป็นภูมิปัญญาที่คือเอาคือคือมาว่า ดินที่บ่มีสารพิษนี่คือปวกจะเอามาเฮ็ดรังว่า
อืม
แล้วบัดนี้ก็เกลือกับเกลือไอโอดีน แต่เฮาบ่ได้เอาเกลือทะเล
อืม อื
เฮาเอาเกลือสีเทาเฮา
ม อืม
ที่มีไอโอดีนในเกลือ
อืม
มีการตรวจวัดคือวัด10%หาเปอร์เซ็นต์คือหมอให้เอาน้ำยามาวัดแหมมันจะออกเป็นสีม่วง
อืมตรวจตรวจไอโอดีน
ค่ะ
ตรวจว่ามีไอโอดีน
จ้ะ ว้าย นะเอาก็จะได้กินไข่เค็มพอกเสริมไอโอดีนแล้วก็ปลอดสารค่ะ
อืม ใช่ เพราะว่าเพราะเพราะฉะนั้นไข่เค็มของเราก็คือจะเป็นไข่เค็มปลอดสารแล้วก็เป็นไข่เค็มเสริมไอโอดีน
ค่ะ
เออ นี่คือขอแตกต่างจากหมองอื่น
ค่ะ
เนาะ แสดงว่าที่อื่นน่ะเขาอาจจะเอาดินหยังก็ได้บอกเขาบ่ได้
ค่ะ
ไอซีเรียสว่าจะต้องเป็นดินไอดินจอมปลวกคือเฮาเนาะ
ค่ะ
ดินอะไรก็ได้คืออะไรก็ได้ประมาณนี้เนาะ
อืม ไป ไปเบื้องบ้านนั่นนะเขาไปตักเอาให้รถตักมาโหลดของอีเหลอยู่
อ๋อ เพราะว่าเขาเฮ็ดหลายบ่ค่ะ
ตักมาไว้นี่แหล้ว
เอารถ เอารถตักไป เอารถตักไปตักมาไว้เลย
บ้านไหนเขาไปเบิ่งอ่ะ
นุ่นผ้า
อืม
เออ
อืม
ดินเหนียวตัวเขาเอาตักมาไว้
แล้วก็เอาเกลือเกลือเม็ดเกลือทะเลน่ะ เกลือบักเม็ดเนี่ยมามามาบดเขาเอาลงสีบดเอา
อืม อื
ทีนี้ลงลงบดเกลือบักเม็ด
ม เพราะฉะนั้นของเฮาก็จะมีข้อดีที่หมู่บ่บ่คือหมู่เนาะได้การได้การ
ของเฮาบ่มี เฮาเกลือสีเทา
สุดยอดสุดยอด
ผักอันนี้มันปวดบ่ ปวดบ่เออเทศเนาะใช่ไหม
พอเฮาพอเฮาไอ้โอบโอบแล้วเฮาก็เอาไปใส่ถังแล้วก็เขียนวันที่ไว้ว่าเฮาเฮ็ดมื้อใดแม่นบ่
เดือนปีผลิต
จ้า
มื้อใดเอาออกได้จังซี่นะคะ
อืม
อ
นับจากวันืวันที่ผลิตละได้เศร้ามือได้กระตุ้มละ
ม วันผลิต
กันยาสิงหาเนี่ยไข่สิอืดเด้คุณหมอแล้วก็แพงเด้ช่วงนี้
แต่เฮาก็ยังขายส่ำเก่า
ขายซ้ำเก่า
เอ้าเฮาคือบ่ขึ้นราคาซั้น
ขึ้นบ่ได้
บอก เอาว่าซื้อ
เอามาตรฐานของราคา
อ้าวแต่อย่างมันก็ยังมีราคาขึ้นราคาลงเนาะไข่เฮาก็ขึ้นลงได้
ราคาต้องอยู่โตตัวนี้ จ้ะแต่ว่าไข่เข้มน่ะมัน มันมันอยู่ราคานี้แล้วนะเอามาตรฐาน
อืม
จะเข้ากับอาศัยกำไรมันหลายก็คือย่ำกุละย่ำใครถือกุละ
อืม ปกติมันต้องวัตถุดิบมันขึ้นราคาเราก็ต้องขึ้นนำแหละเนาะ
เอาเดือนสองเดือน
อดเอา อุ๊ยยายผิด
ไปแล้ว
นั่นมันได้
แข็งของแข็ง
ทำพันเสร็จแล้วน่ะบรรจุภัณฑ์
อันนี้กำลังทำบรรจุภัณฑ์นะครับ
ทำไมถึงเอาฉลอมใส่
นะเฮ้ยบอกมันในกระดาษติดโป้งบุ้งยาจะของ
อันนี้เฮาเอาไข่ที่มันพร้อมปรุงอาหารแล้วมาใส่
ปัญญา คุณไปเก็บเอากระดาษ ยาแล้วกระดาษให้มั้ง
ใส่ฉลอมเนาะ
นะนะ
ต้มสุกแล้ว
นั่นกระดาษนั่นของไป
ต้มสุกแล้วมาใส่ฉลอม
ไปยาแล้วนะ
แล้วก็จะส่งขายที่ตลาดนะจ๊ะ
ไปแล้วคนทองกระดาษมา
มาแล้ว
ใส่สลอมันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ไข่หมองอื่นจะบ่มีฉลอมเป็นบอ
บอ
นี่ค่ะ
จะมีที่ด่านมนเท่านั้นนะคะ ฉลอมไข่เฮามีเฮามีไอ้สลากนะมันบอ
มีฉลากค่ะ
โอเค สุดยอด
นั่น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 
นั่นกระดานนั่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 นของอยู่น่ะ
อย่าลืมนะคะ ใครมาเที่ยวมุกดาหารถ้าไม่แวะมากินไข่เค็มบ้านด่านมน รับรองว่าแสดงว่ามาไม่ถึงมุกดาหารค่ะ บ๊ายบาย
เย้
ฝากกดติดตามช่องหมอเก่ง Channel นะคะ อย่าลืม บ๊ายบาย